คาครอบแห้งกับครอบสดอะไรทนกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบครับ เป็นคำถามที่เพื่อนๆนะครับ หรือว่าลูกค้าถามผมเป็นประจำครับว่าครอบหลังคาครอบแห้งกับครอบสดอะไรทนกว่ากัน ตอบแบบให้เข้าใจง่ายเลยครับ ครอบสดทนกว่าทำไมครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ ครอบสดเนี่ยผมเคยทำงานมาเนี่ยนะครับ บ้านที่เป็นกระเบื้องคอนกรีตเนี่ยนะครับที่เป็นครอบสดเนี่ยอายุเนี่ยอยู่มานะครับ30 ปี 40 ปีนะครับก็ยังมีให้เราเห็นอยู่นะครับ แต่ครอบแห้งเนี่ยนะครับ ที่ผลิตมามีแผ่นยางกันซึมติดตั้งเนี่ยครับอายุการใช้งานสั้นกว่านะครับคำถามก็คือแล้วทำไมหลายๆ คนบอกว่าครอบแห้งมาดีกว่า สวยฝ่าทนกว่า ไม่เป็นความจริงครับ ไม่เป็นความจริงเพราะ เมื่อมีผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ ขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเองดีกว่านะครับ แล้วผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะถูกส่งต่อตามสถานศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสื่อการเรียนการสอนจะออกไปว่าครอบสด เป็นสิ่งที่ทันสมัย ผมไม่เถียง แต่บอกว่าทนกว่า ผมว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกให้ออกว่าทำงานรวดเร็วนะครับกับความทนทานมันต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราลองไปศึกษาดูดีๆ จะเห็นว่าครอบแห้งนั้นนะครับ เจ้าเทปที่ใช้ในการกันซึมนะครับ ยิ่งตัวที่เป็นสีดำและเป็นยางมะตอยนะครับอายุอยู่ได้กี่ปีนะครับ แล้วทำไมเหล่า TikToker เหล่ายูทูบเบอร์นะครับ รวมทั้งบริษัทรับสร้างบ้านเวลา present ต้องแนะนำเป็นครอบ แห้งนะครับหนึ่งเลยก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งมี เขาเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ แต่ผมจะบอกเลยว่าสปอนเซอร์ที่ดีที่สุดนะครับ ของคนที่เป็นช่างนะครับ คือลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดความจริงนะครับส่วนผู้ผลิตเนี่ยอย่าไปให้ความสำคัญเท่ากับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้น นะครับลองดูนะครับลองดูนะครับผมทำหลังคาโดยตรงนะครับ ปีหนึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเทป ที่เป็นครอบแห้งทำงานได้รวดเร็วสวยงาม แต่ไม่ได้หมายความว่ามันทนกว่านะครับ แต่การตลาดมันออกมางั้นนะครับ ก็อยากจะให้นึกถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีคำถามต่อไปอีกว่า เอ๊ะ ผมก็เคยทำมาเจอมาครอบสดมันก็ไม่เห็นทนเหมือนที่ช่างพูดใช่ครับ เพราะว่า เวลาทำงานจริงๆนะครับ ช่าง อาจจะความพิถีพิถันน้อยผมยกตัวอย่างนะครับ การที่จะทำครอบสด ได้ดีนะครับ ทรายคือปัจจัยหลักนะครับ คือต้องไม่เม็ดใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่ละเอียดเกินไปนะครับ ต้องเป็นทรายที่เหมาะสมนะครับ ผสมปูนในอัตราที่เข้มข้นเทียบเท่ากับประมาณปูนจับเสียมนะครับ แล้วก็ถ้า ทรายที่ใช้ในงานทุกวันนี้ส่วนใหญ่มันเป็นปูนประเภทสำเร็จรูปที่ใช้ในงานก่อฉาบทั่วไปธรรมดาทำให้เกิด